สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องเวอร์สุภูสุขคนนะคะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้น้องมีมีข่าวดีมาบอกค่ะพี่น้องดีใจแฮง ข่าวดีอะไรนะคะ ก็ ทะเดน ได้พินแล้วนะคะ คือเร็วอะค่ะ เร็วมากๆเลยนะคะ เร็วมากๆเลยไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะคะ นะคะ พี่น้องคะดีใจแฮงค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณบอสแพรวพราวขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณน้าหนิงนะคะ ที่ช่วยผลักดันแล้วก็ขอบคุณที่สำคัญเลยก็คือ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ่ว่าผู้ใดที่ อยู่บ้านแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็ให้การสนับสนุนนะคะเพิ่น เพิ่นให้ความรักความเมตตานะคะกับทุกคนนะคะกับทีมงานทุกคนเลยบ่ว่าสิเป็น อ่านักร้องนักแสดง หรือว่าทีมอาจารย์นักดนตรี หรือว่าแม้กระทั่งว่าอั่นถ้า อันอาจารย์คอนวอย <laughs> เรียกว่าอาจารย์คอนวอย ทีมงานเครื่องเสียงนะคะคันเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็ให้การติดตามเบิดซุคนค่ะ อันนี้น้องมีขอบคุณจริง ๆ นะคะ ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะที่ เอ่อเฮ็ดให้น้องมีมาฮอดมื้อนี้นะคะ ช่อง ยูทูบ ของน้องมีก็ได้รับพินแล้วมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะน้าก็เที่ยวมาถามนะคะน้าหนิงทินกรก็เที่ยวมาถามว่าเออจักหน่อยก็ได้เออจักหน่อยก็ได้พินดอกเลาว่าจั่งซี้เลาก็ให้กำลังใจตลอดนะคะ ที่สำคัญก็คือ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณบารมีของบอสบิ๊กกับบอสแพรวนะคะ ที่เอ่อ เฮ็ดให้น้องหมีได้ได้มีรายได้จาก ยูทูบ อีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ ภาระทุกอย่างนะคะรับผิดชอบทุกอย่างดูแลทุกอย่างในครอบครัวนะคะพ่อก็ อ่าบ่ค่อยสำบายน่ะแล้วอาการเลาก็ก็ทรงตัวอยู่นะคะเพิ่นก็หมอก็นัดเรื่อยๆวันที่สิบเจ็ดก็สิได้ไปหาหมออีกวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบเก้าก็วันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะเป็นตรวจตา วันที่สิบเก้าก็จะเป็นหัวใจหัวใจกับ ไตนะคะ ลงไปทีละอย่างก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่า เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งกำลังใจให้คุณพ่อนะคะ ที่ถามไถ่กันเข้ามาทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วก็พิเศษอีกมื้อนี้ก็คือ เอฟ ซี ทางไกลนะคะน้าหนิงเพิ่นว่า มี เอฟ ซี ผู้ประสงค์ไม่ออกนามนะคะ จะขอมอบกำลังใจให้พ่อว่าซั่นให้ อ่ากำลังใจพ่อมาหนึ่ง หนึ่งพันบาทต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตากับน้องมีและก็ครอบครัวน้องมีนะคะ พี่น้องคะ บ่รู้สิเว้าคำใด <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจค่ะพี่น้องก็สิกรอกข้อมูลอิหยังลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ก็บ่รู้คือกันว่าก็ก็บ่นึกก็บ่นึกว่าสิได้เร็วขนาดนี้นะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าแบบเออน้าก็บอกว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวสะสมเหรียญไว้โลดว่าซั้นจั่งใดมันเป็นของเราคือเก่านะเลาว่าจั่งซี้นะโอเคเจ้าของก็เฮ็ดตามที่น้าบอกน้าแนะนำนะคะ <coughs> ทำไปเรื่อยๆก็คือเรา เราเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เราอย่าอย่าท้อนะคะ อย่าท้อเราบอกว่าอย่าท้อให้เฮ็ดไปเรื่อยๆเรามีก็เฮ็ดตามที่น้าแนะนำเพราะว่าแน่นอนล่ะเพิ่นมีประสบการณ์มาก่อนนะคะเพิ่นมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนเราก็ต้องเชื่อฟังเพิ่นนะคะ พี่น้องคะบางอย่าง บางอย่าง เอ่อความรู้สู้ประสบการณ์ไม่ได้นะคะ พี่น้องสิบหูก็บ่เท่าเคยนะคะ อันนี้ก็ ถือว่าแบบ <laughs> เร็วเร็วแฮงเร็วแฮงต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลีนะคะ พี่น้องทุกคนที่ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยผลักดันนะคะให้มาฮอด มื้อนี้ ให้จนจนได้รับพินนะคะ พี่น้องคะตอนนี้น้องมีก็ สะสมไป ได้ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าเหรียญนะคะ ก็ ก็ปลื้มใจ ปลื้มใจค่ะพี่น้อง <laughs> ดีใจ ก็อยาก อยากอยากใส่อ่า โอกาสนี้ให้ให้มันดีที่สุดทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดนะคะ รอบสิบแปดรอบสิบแปดพี่น้อง หลายคนก็สอบถามเข้ามาว่ามื้อใดมื้อใดนะคะ แต่ว่าบอดเอ่อเห็นโพสต์ในอัน ในเพจเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ พี่น้องก็คือเราจะไลฟ์สดรอบที่ สิบแปดนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานบ้านแสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอันบอดเพิ่นกะ ส่ง เพลงโชว์มาและล่ะส่งมาให้แล้วนะคะ พี่น้องก็ท่าเบิ่งเอาแต่ว่าถือว่าแบบ สุดยอดนะคะ สุดยอดของบอสเลยนะคะ เพิ่น คิดงานได้ออกมาเนียบอีหลีนะคะ แล้วก็มอบหน้าที่ให้กับทุกคนกับทีมงานทุกคนนะคะน้องมีก็ได้ได้รับ อันเพลงมาแล้วว่าเป็นเพลงนี้นะ เป็นเพลงนี้นะ พี่หมี พี่อ่าพี่หมีก็จ้าได้ค่ะ รับทราบค่ะเลยค่ะเฮาก็ ทำหน้าที่ตรงของตรงนั้นของเฮาให้ดีที่สุดน้าก็มื้อนี้น้ามาหาก็บอกว่า เออน้าก็ได้เพลงเพลงนี้คือกันว่าซั่นเออออกมาอ๋อ ก็เลยว่าเอาบอสเพิ่นส่งให้ทุกคนแล้วโอเคเฮามีเวลาเตรียมตัวเตรียมเตรียมความพร้อมในการแสดงนะคะ เพื่อที่จะมอบความม่วนความซื่นให้พี่ให้น้องทางเอ่อแดนเซอร์เพิ่นก็เตรียมนะคะทางอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็เตรียมบอสเพิ่นก็ก็แจ้งงานให้ทุกคนก็ก็ดีอะค่ะ พี่น้องเพราะว่า มีคนมีคนวางแผนให้เราเราทำงานตามแผนทำหน้าที่ตรงนั้นให้ออกมาตามที่ วางแผนไว้แค่นั้นจบนะคะ <laughs> พี่น้องก็คือทำออกมาให้ดีที่สุดนะจ๊ะรับผิดชอบตรงนั้นแม่นบ่คะพี่น้องคะที่ต้องมีแบบคิดแค่นี้ว่าคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นพอนะคะ เรื่องอื่น ไม่ต้องไป คิดมากเลยนะคะ นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะที่อ่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกนะคะหรือว่าอั่นพี่น้องอยู่ทางไกลทางกรุงเทพจั่งซี้เนาะโอ๊ยเห็นเห็นเพิ่นอั่นเม้นมาว่าอั่นติดโควิดทั้งครอบครัวแล้วไปไสบ่ได้ก็เลยอยู่แต่บ้านจั่งซี้นะค่ะก็โอ้เห็นใจเพิ่นเนาะค่ะว่าบ่รู้สิไปไสก็ก็ก็ดีใจที่อ่าบ้านแสงทองฟินแลนด์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งให้พี่ให้น้องได้ได้มีกำลังใจนะคะได้มีกำลังใจนะคะ อ่าเป็นได้ก็หายได้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออั่นดูแลเจ้าของนะคะอั่นเป็นห่วงนะคะทีมงานเราเป็นห่วงทุกคนนะคะคือนำกันเนาะค่ะเนาะบ่มีไผอยากเป็นแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับมันสู้กับมันมีทำมีกำลังใจสู้กับมันนะคะน้องมีก็คือกันนะคะก็สิดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวนะคะให้ดีที่สุดกับมีภาระหลายอย่างคือกันค่ะพี่น้องคะซึ่งงวดรถงวดลาหยังก็มีนะคะเพราะว่าเราเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆปลดค่อยๆเคลียร์ออกไปนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ <laughs> น้องบีจั่งซี้นะคะเพิ่นก็อั่นเมตตาเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ให้ชุดมาตัดชุดให้นะคะตัดชุดให้สองรอบแล้วชุดชุดรอบนี้เพิ่นก็ถามพี่หมีมักชุดสีใดว่าซั่นรอบนี้มักสีใดโอ้ดีใจแรงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> น้องบีเนาะน้องบีเพิ่นเป็นเฮ็ดงานอยู่ทางปลวกแดงทางระยองนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เห็นพี่หมีใส่ชุดแบบนี้แล้วเพิ่นก็ว่าโอ้อยากให้ให้พี่หมีใส่ใส่ชุดงามๆจั่งซี้นะเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักเสียงร้องเสียงรำแต่ใดอยากเป็นหมอลำแต่ว่าแบบโอกาสของคนนะคะจุดพลิกชีวิตก็พลิกบ่บ่อาจจะบ่เป็นไปตามที่เจ้าของคาดหวังไว้ก็เลยอยากให้พี่ได้ใส่แล้วก็ได้แยงจั่งซี้นะก็เลยมีความสุขตรงนั้นก็ขอบคุณน้องบีนำนะคะแล้วก็ขอบคุณอ่าพี่กันที่ส่งเสื้อผ้ามาให้นะคะก็แล้วก็ขอบคุณเอ่อพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งที่เพิ่นส่งยามาให้ตอนนี้ก็เริ่มปวดมาอีกแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มปวดจากตรงนี้นะคะต้นจากบ่าไหล่นี่ก็บ่บ่เท่าใดแต่สิปวดเริ่มท้ายทอยนี่ค่ะเริ่มปวดมาอีกแล้วท้ายทอยขึ้นมาฝั่งขวาขมับขมับขวาแล้วก็กระบอกตาเหมือนแบบบางทีก้มก้มลงเฉยๆเหมือนตาจะถลนออกมาค่ะพี่น้องเป็นไมเกรนไมเกรนมันก็ค่อนข้างที่ปวดหนักอยู่บางคนก็ปวดจนอ้วกปวดจนนะคะลุกเดินบ่ได้จั่งซี้นะค่ะก็ก็มันก็เฮ็ดจั่งใดเนาะบางทีก็บ่ได้เกิดจากความเครียดเดะมันแบบสภาพสภาพแวดล้อมจั่งซี้แดดร้อนร้อนแหน่จั่งซี้มันก็เป็นขึ้นมาเองจั่งซี้นะคะอาจจะบ่ได้เครียดบ่ได้หยังนะคะแต่ว่าเราก็ดูแลเจ้าของดูแลตามอาการนะคะซื้อยาส่วนมากจะซื้อยาโทฟาโกนะคะโทฟาโกกินแต่อันนี้ก็คือหายเร็วหายเร็วแต่พี่อีกอีกคนหนึ่ง เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นจะส่งยามาให้นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูง พี่ก็เป็นอยู่เหมือนกันแล้วอ่ะเป็นอยู่คือกันเพิ่นก็เลยส่งยามาให้เดี๋ยวสงสัยคงจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะก็มาถึงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสุดท้ายนี้น้องมีกับบ่มีหยังค่ะพี่น้องนอกจากเข้ามาขอบคุณขอบพระคุณจากใจจริงนะคะที่ให้น้องมีเอ่อเฮ็ดให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณบอสแพรวขอบคุณน้าหนิงนะคะที่ ทำให้น้องหมีได้มีวันนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ซอยผลักดัน จนน้องหมีได้รับพินนะคะอ่า อาทิตย์ก่อนก็เห็นลุงทิศเราได้รับก็ดีใจน้ำเล่านะคะมื้อนี้เป็นของน้องหมีก็ ก็ดีใจ <laughs> ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้น้องหมีขอเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ